กรมการและพวกนายบ้านจึงพาราษฎรมาสมัครเป็นศิษย์พระมหาช่วยมากขึ้นทุกที จนรวบรวมกันได้สัก 1,000 เศษ หาเครื่องศาสตราวุธได้ครบมือกันแล้ว ก็เชิญพระมหาช่วยผู้เป็นอาจารย์ขึ้นคานหาม ยกเป็นกระบวนทัพมาจากเมืองพัทลุง แล้วเลือกหาชัยภูมิที่ตั้งค่าย สกัดอยู่ในทางที่พม่าจะผ่าน ฝ่ายพม่ายังไม่ยกลงไปจากเมืองพัทลุง ได้ข่าวว่ากองทัพกรุงรัตนโกสินทร์ยกลงไปจากทางข้างเหนือ เก้งหวินแมงยี แม่ทัพพม่าจึงให้เนยโยคงนรัตน์นายทัพหน้าคุมพลยกกลับขึ้นมาตีกองทัพกรุงรัตนโกสินทร์ เก้งหวุ่นแมงยียกตามมาข้างหลัง กองทัพพม่ามาปะทะทัพสยามที่ตั้งอยู่ที่เมืองไชยา พม่ายังไม่ทันตั้งค่าย สยามก็ยกเข้าล้อมพม่าไว้ เมื่อเสร็จศึกพม่าแล้ว พระมหาช่วยก็สมัครลาสิกขาบทออกรับราชการในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาท ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระยาทุกขราษฎร์ ตำแหน่งในกรมการเมืองพัทลุงค่ะ